สวัสดีครับคริสนะครับเจอกันอีกแล้วเนาะในครัวของคริสนะครับวันนี้คริสมาชวนทำเมนูง่ายๆด่วนๆแซ่บๆเลยนะครับนั่นก็คือลาบเนาะแต่ลาบของคริสวันนี้เป็นลาบหมูที่มีวุ้นเส้นแล้วก็มีเห็ดด้วยนะครับรับรองออกมาอร่อยแน่นอนนะครับวิธีการทำอะไรก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรง่ายๆเลยครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มลงมือทำกันนะครับคริสฝากด้วยใครยังไม่กด subscribe หรือว่ากดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับฝากกดให้คริสด้วยเนาะโอเคครับถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ส่วนผสมนะครับอย่างแรกเป็นวุ้นเส้นนะครับเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวคริสทิ้งรายละเอียดของส่วนผสมไว้ข้างล่างเนาะเป็น guideline นะครับก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ได้ตามที่ตัวเองต้องการเลยนะครับวุ้นเส้นนี่คริสแช่น้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้ารู้สึกว่ามันยาวมากก็ตัดสักหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับนี่คริสตัดครึ่งเนาะเอามาแช่น้ำแล้วก็ตัดครึ่งไปทิ้งละมันก็จะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ แล้วก็มาถึงหมูสับนะครับนี่คริสใช้เป็นหมูสับติดมันเนาะเขาจะได้นุ่มๆนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยพริกทอดนะครับอันนี้เป็นพริกขี้หนูคือเอาไปทอดมานะครับให้เขาพอกรอบๆนิดนึงเดี๋ยวจะเอาไว้แต่งหน้าแล้วก็เผื่อถ้าใครรู้สึกไม่เผ็ดอยากจะทานพริกอันนี้แกล้มกับ ลาบก็ได้นะครับแล้วก็ก็จะมีกลิ่นหอมด้วยเนาะคริสทอดแล้วก็ วางบนกระดาษทิชชู่สำหรับซับน้ำมันของอาหารให้เขาแบบว่า ซึมซับน้ำมันออกไปนิดนึงเขาจะได้กรอบนานนะครับ อ่ามาถึงส่วนผสม หลักอีกอย่างหนึ่งของคริสนะครับนั่นก็คือเห็ดนางฟ้านะครับ อันนี้คริสล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตัดโคนเขาที่ติดติดกันออกให้เขาแยกจากกันเนาะแล้วก็จะมีทริคในการเตรียมเห็ดนิดนึงนะครับ ตัว ตัวดอกเห็ดกับตัวตัวลำต้นของเห็ดเนี่ยเดี๋ยวเราจะแยกกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวก้านของเห็ดกันก่อนเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้สึกว่าเขาแข็งมากก็จะตัดทิ้งไปบ้างก็ได้นะครับเอาให้แบบว่า อย่าเอาที่มันแข็งมากเดี๋ยวเวลาทานแล้วมันจะไม่อร่อยเนาะมันจะไม่ค่อยละมุนเท่าไหร่นะครับโอเคตัวก้านนะครับได้มาอย่างนี้เดี๋ยวคริสจะหั่นเป็นเล็กๆครับ ประมาณนี้ นะครับพอได้อย่างนี้เราก็พักไว้นะครับ แล้วก็มาส่วนของดอกเห็ดนะครับคริสก็จะฉีกฉีกเขา เนี่ยนะครับ ฉีกเขาประมาณนี้ นะครับ ก็ดอกเห็ดพอเราฉีกเรียบร้อยอย่างนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะพักไว้นะครับ ที่ต้องที่ที่เราต้องแยกกันระหว่างก้านเห็ดกับดอกเห็ดเนี่ยเพราะว่า เดี๋ยวเราจะใส่ไม่พร้อมกันก้านเห็ดเขาจะสุกยากกว่าก็จะใส่ก่อนนะครับ มาถึงหัวหอมนะครับวันนี้คริสใช้หอมแขกนะครับเอามาแค่ครึ่งหัวเพราะว่าเขาหัวใหญ่เนาะไม่ได้ใช้หอมแดงไทยนะครับเพราะว่าวันนี้อยากได้ texture ของหอมแขกนะครับถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกที่จะใช้หอมแขกหรือไม่ชอบหอมแขกนะก็เปลี่ยนเป็นหอมไทยได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็สไลด์เขาออกมาประมาณนี้เนาะ แล้วก็แยกๆเขาหน่อยก็ได้นะครับ เขาจะได้เป็นเส้นๆนะครับ โอเคแหละประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็พักไว้นะครับ แล้วก็มาถึงในส่วนของมะนาวนะครับ พอดีมันมีอยู่เสี้ยวหนึ่งคริสก็ เอามาใช้ด้วยเลย จะได้ไม่เสียของนะครับ มะนาวนะครับ เวลาที่เรา ผ่าเนาะ เราก็จะผ่าแบบเรียบแกนเขานะครับ การผ่าแบบเรียบแกนเนี่ยมันจะทำให้เวลาเราบีบน้ำเนี่ยเราจะได้น้ำเยอะ แล้วก็เวลาที่เราเอาเม็ดออกเนี่ยมันง่ายกว่าด้วยนะครับ คือถ้าเราผ่าขวางลูกเลยเนี่ยมันจะบีบน้ำยาก แล้วก็ได้น้ำน้อยกว่าการผ่าแบบนี้เนาะ โอเค ผ่ามะนาวเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวคริสจะบีบไว้เลยนะครับ เราจะได้รู้สัดส่วน เรียบร้อยนะครับ น้ำมะนาวก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวพักไว้ก่อนเหมือนกัน มะนาวแล้วนะครับ เรามาดูมาเตรียมพริกกันนะครับ พริกสดเนาะ วันนี้คริสไม่มีสีแดงเนาะ ก็จะเป็นเขียวๆนิดนึงนะครับ ก็หั่นเตรียมไว้เลยประมาณนี้นะครับ ได้อย่างนี้เราก็พักไว้ เสร็จแล้วก็มาถึงผักเคียงนะครับ วันนี้ผักเคียงคริสจะใช้กะหล่ำปีนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีถั่วฝักยาว ไม่มีผักอื่นเลยนะครับ มีแต่กะหล่ำปีก็ใช้กะหล่ำปีนี่แหละ แล้วผักเคียงอีกอย่างหนึ่งของคริสก็คือแตงกวานะครับ แตงกวาคริสก็จะไม่หั่นเป็นแว่นนะ คริสจะหั่นเป็นแท่งยาวๆ ลูกหนึ่งก็ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ แล้วแต่ขนาดของลูกด้วย บางทีก็หั่นสี่หรือว่าจะหั่นแปดหั่นหกอะไรอย่างนี้แล้วแต่ชอบเลยเนาะ อันนี้คริสหั่นสักสี่พอนะครับ โอเค ตัวผักเคียงเดี๋ยวคริสเอาไปใส่ถ้วยแล้วก็น้ำแข็งโปะด้านบนนะครับ เดี๋ยวจะเสิร์ฟค่อยๆเอาออกมาเนาะ เขาจะได้กรอบๆนะครับ สิ่งต่อไปที่เราจะต้องเตรียมนะครับ ก็คือพวกผักโรยหน้านะครับ ก็เดี๋ยวคริสเริ่มที่ผักชีนะครับ วันนี้ล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บรากเอาไว้ทำอย่างอื่น โอเค ก็ซอยผักชีซอยปกตินะครับ ไม่ต้องซอยเล็กมาก เพื่อนๆจะแยกไว้ส่วนหนึ่งสำหรับ โรยหน้าก็ได้ หรือว่าจะใส่ไปทั้งหมดเลยก็ได้ วันนี้คริสไม่แยกนะครับ ผักชี ผักชีจีนแล้วก็ตามด้วยผักชีใบเลื่อยนะครับ โอเค ตัวผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อยนะครับคริสก็หั่น พอประมาณเนาะไม่ได้หั่นเล็กมากนะครับ เดี๋ยวพักไว้กับผักชีจีนเลยครับ มันถึงต้นหอมนะครับ ก็ตัดรากออกให้เรียบร้อยเนาะ ใบนี้ไม่ค่อยสวยคิดดึงออกก่อน โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นหอมก็ ซอยเขา พอประมาณไม่ต้องแบบให้เขาละเอียดมาก ก็พักไว้ด้วยกันนะครับ ต้นหอมผักชีจีนผักชีฝรั่งเนาะอยู่ด้วยกันเลย เยอะนิดนึงนะครับนี่คริสชอบผักพวกนี้เยอะๆคริสชอบกลิ่นมัน ก็ส่วนผสมที่เราต้องเตรียมก็มีประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวที่เหลือก็จะเป็น ในในส่วนของเครื่องปรุงนะครับก็จะมีข้าวคั่วเนาะข้าวคั่วนี้คริสคั่วเองนะครับที่บ้านคริสจะคั่วแบบสำหรับพอทานสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเจ็ดวันหรือสิบวันอะไรประมาณนี้นะครับเวลาคั่วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยหอมๆเนาะพริกป่นก็คั่วเองเหมือนกันนะครับคั่วเองตำเองเนาะมันจะหอมนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาก็ซื้อก็ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องปรุงอย่างอื่นก็จะมีพวกน้ำปลาน้ำตาลมะพร้าวอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในรายละเอียดตอนปรุงเนาะ เราเตรียมทุกสิ่งอย่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำลาบของเรากันเลยนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปในหม้อสักนิดนึงนะครับ โอเคครับพอน้ำของเราเริ่มร้อนนะครับเดี๋ยวคริสใส่หมูลงไปก่อน น้ำเยอะนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลวกทุกสิ่งอย่างลงไปในนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะแบบแห้งพอดีกันไม่ต้องตกใจนะครับ ตามด้วย ก้านของเห็ดที่เราหั่นไว้ตอนแรกนะครับ ก้านเขาจะสุกช้าก็เลยจะใส่ไปพร้อมกับหมูที่สุกช้าเหมือนกันนะครับ พอใส่หมูลงไปแล้วนะครับก็วันนี้เนื่องจากว่าคริสใช้น้ำเปล่าไม่ได้ใช้น้ำ สต๊อกนะครับคริสจะใช้ผงปรุงรสใส่ลงไปสักประมาณครึ่งช้อนชานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้เป็นน้ำสต๊อกก็ไม่จำเป็นต้องใช้ผงปรุงรสก็ได้นะครับตอนนี้พอหมูของเราเริ่มเริ่มจะสุกเนาะไม่ต้องรอให้เขาสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่วุ้นเส้นลงไปเลย เดี๋ยววุ้นเส้นเขาก็จะดูดน้ำออกไปนะครับน้ำที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะแห้งไปเอง นะครับ ใส่วุ้นเส้นเรียบร้อยตามด้วยเห็ดที่เราฉีกไว้อันนี้เป็นดอกเห็ดนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยนะครับพอเรา ใส่วุ้นเส้นลงไปได้สักพักหนึ่งวุ้นเส้นเขาก็จะดูด น้ำไปจนหมดเลยเห็นไหมครับเขาก็จะแห้งๆอย่างนี้เลยนะแต่เพื่อนๆต้องกะให้ดีนะครับระหว่างน้ำกับวุ้นเส้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดใส่มากเกินไปเดี๋ยว ลาบเราจะมีน้ำเจิ่งนองแล้วมันจะไม่เข้มข้นนะครับ โอเค พอใส่วุ้นเส้นใส่เห็ดอะไรไปแล้วหมูของเราสุกแล้วนะครับพอหมูของเราสุกเดี๋ยวคริสปิดไฟเลยนะครับ แล้วก็ใส่หัวหอมลงไปเลยครับแล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูที่เราหั่นไว้เมื่อสักครู่นะครับ หัวหอมพริกขี้หนูที่เราหั่นไว้เนาะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน เพื่อนๆชอบหอมแบบสุกๆเนี่ย ใส่หอมก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยปิดไฟก็ได้นะครับอันนี้คริสปิดไฟแล้วใส่หอมเพราะคริสชอบหอมให้มันกรอบๆเนาะ พอเราใส่ทุกอย่างพร้อมแล้วอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะปรุงรสนะครับเริ่มด้วยน้ำมะนาวนะน้ำมะนาวแล้วคริสจะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนิดนึง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะบี้ให้น้ำตาลมะพร้าวมันละลายในน้ำมะนาวก่อนนะครับ พอน้ำตาลของเราละลายเรียบร้อยดีนะครับ ก็ ใส่ลงไปเลย อันนี้เมื่อกี้คริสแอบไปตวงนะครับ ได้ประมาณสองช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวแล้วเนาะก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ น้ำปลาคริส ตามมาแค่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ บางคนเนี่ย อาจจะเป็น หนึ่งต่อหนึ่งนะ น้ำปลาหนึ่งส่วน น้ำมะนาวหนึ่งส่วน อันนี้คริสจะขอเปรี้ยวนำนะครับ ก็เลย จะใส่น้ำปลาน้อยกว่าเนาะ ตามด้วยพริกป่นเลยครับ เมื่อกี้เรามีพริกขี้หนูสดอยู่แล้วเนาะ แต่นี้พริกป่นเพื่อความหอมแล้วก็ความเป็นลาบที่แท้ทรูนะครับ เดี๋ยวข้าวคั่วเดี๋ยวเราค่อยใส่นะครับ พอเราใส่ข้าวคั่วปุ๊บเอาผัก โรยลงมาคนเขย่าเขย่าแล้วก็เสิร์ฟเลย ไม่งั้นเดี๋ยวข้าวคั่วอืดหมดนะครับ โอเค พอทุกอย่างเข้ากันดีอย่างนี้เรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆลองชิมรสนิดนึง ว่ารสชาติเป็นไปดั่งที่เราต้องการหรือเปล่า โอเค ชิมแล้วแซ่บมาก ลาบของคริสนะ ก็ มีความหวานจาก หัวหอมแขกด้วยแหละ แล้วก็เผ็ดๆนิดนึงจากหัวหอมแขกเนาะ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วนะ รสชาติเป็นที่ต้องการของเราแล้วนะครับ ก็ ใส่ข้าวคั่วเลยครับ ข้าวคั่วชอบเยอะก็ใส่เยอะนะครับ อันคริสใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ โอเคคลุกข้าวคั่วให้เข้ากัน ตามด้วยผักโรยนะครับคริสใส่ผักโรยเยอะนิดนึงนะครับ ชอบกลิ่นมันหอมดี ผักโรยเนี่ยมีทริคนิดนึงนะ เวลาที่เราปิดไฟอะไรแล้วเนี่ย ให้เรารอให้ตัวลาบของเย็นสักนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวผักโรยเราจะสลดหมดไม่สวยนะครับ โอเค ได้ประมาณนี้แล้วก็เอาไปเสิร์ฟกันเลยดีกว่าครับ โอเค ลาบของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ เรามาเสิร์ฟกันเลยดีกว่า วันนี้คริสเน้นวุ้นเส้นนิดนึงนะครับ ไม่ได้เน้นหมูเท่าไหร่ แล้วก็มีเห็ด แต่ว่าเห็ดมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ เพราะมันสีมันจะกลืนไปหมดนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วก็ โอเค ตอนนี้ลาบของคริสก็ พร้อมทานแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาพริก ที่เราทอดไว้มา ตกแต่งสักนิดหนึ่ง ก็โปะๆไปไม่ต้องไปเรียงอะไรมันมากนะครับ ให้เขาดูเป็นแบบไม่ตั้งใจนี่แหละ เป็นความสวยครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ลาบทอด อ้อ ลืมไป ผักที่เราจะเสิร์ฟเคียงนะครับ อันนี้ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่เนาะคริสเอาน้ำแข็งโปะไว้นะครับเขาจะได้เย็นๆกรอบๆเนาะ ก็โอเคแล้วล่ะครับลาบของคริสก็พร้อมเสิร์ฟผัก พร้อมลาบพร้อมแล้วนะครับขอชิมคำหนึ่งเมื่อกี้ชิมไปแล้วตอนก่อนใส่ข้าวคั่ว อร่อยมากๆอันนี้ใส่ข้าวคั่วใส่ผักโรยแล้วเนี่ย มันจะยิ่งอร่อยมากขึ้น รสชาติดีมากๆนะครับเป็นลาบแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆเนาะแล้วก็มีความเค็มนิดๆนะครับกลมกล่อมทีเดียวเชียวนะครับ ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเมนูแล้วนะครับลาบวุ้นเส้นเนาะทำง่ายๆนะครับเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูเนาะเป็นกับข้าวกับแกล้มอะไรได้หมดทานกับข้าวสวยข้าวเหนียวอะไรได้หมดเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้คริสขอตัวไปทานก่อนเดี๋ยวลาบของคริสจะเซ็งหมดนะครับก็ยังไงก่อนจากกันเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมฝากกด subscribe หรือว่ากดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้คริสด้วยนะครับเราจะได้เจอกันบ่อยๆเนาะโอเคครับเดี๋ยวนี้คริสขอตัวไปก่อนนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่เมนูถัดไปนะครับขอให้มีความสุขกับการทำอาหารนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ